คน ที่เป็นคู่รักวันอาทิตย์กับวันเสาร์นี่นะ ธาตุไฟทั้งคู่ใจร้อนคนละแบบ เอาแบบคนอาทิตย์กัน ร้อนเหมือนไฟบรรลัยกันน่ะ พร้อมที่จะ แผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดอะไรมาขวางหน้า วันเสาร์นี้ร้อนระอุ อยู่ข้างใน ถ้ายังเก็บไว้ได้ก็ยังไม่ระเบิดออกมาแต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่ถึงเวลาที่ไม่ไหว ก็จะรุนแรงแล้วก็ พร้อมที่จะระเบิดแตกหักได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะ ระวังร้อนใน <laughs> ร้อนในคือร้อนในใจ แล้วก็ไม่สบายเนื้อสบายตัว ที่จริงนะ ถ้านับโดยคุณสมบัติของเสาร์กับอาทิตย์เนี่ย เป็นคู่ที่สามารถอยู่ด้วยกันแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วได้นะ มาดูกันว่า ต้องทำยังไง ย้อนไป ตั้งแต่เริ่มแรกอะ ที่ได้มาพบมาเจอมารู้จักกันเนี่ยลองไปนึกย้อนเลยนะ เสาร์และอาทิตย์นั้นน่ะ เป็นบุคคล ที่มีความมุ่งมั่นสูง ถ้าจะนับนะในบรรดา7วันเกิดนะ เสาร์กับอาทิตย์ มีความมุ่งมั่นมากที่สุด ในบรรดาทุกๆวันเลยถ้ามาอยู่คู่กันนะ <coughs> ดังนั้นไอ้แผนชีวิตที่ว่าจะอยู่ด้วยกันแล้วครองคู่ในระยะยาวทำได้ แผนที่จะมั่งคั่งร่ำรวยด้วยกันทำได้ แผนที่จะ ทำให้ สิ่งต่างๆ ที่คิดมาทั้งหมดอ่ะการสั่งเนื้อสั่งตัวการมั่งคั่งร่ำรวยนะ เป็นไปอย่างรวดเร็วทำได้ เพราะอะไร อาทิตย์มีศักยภาพ ในการคิดลงทุน ในการกล้าลงทุน ในการที่จะ ทำอะไร ก่อนคนอื่นที่คนอื่นเขาไม่กล้าทำ เสาร์ มีศักยภาพ ในการที่จะยืน อยู่ แล้วก็ลงมือทำ ไม่หนีไปไหนไม่ย่อท้อแม้ลำบากหนักเหนื่อยแค่ไหนเสาร์จะอดทนมากที่สุดในบรรดา7วัน นั้นจะเกิดอะไรขึ้น ความ มุ่งมั่น มารวมกับความแข็งขัน การยืนระยะยาว ที่ทำให้แตกต่างจากคนอื่นเพราะว่า ใครนะจะคิดทำอะไรยังไงจะเก่งกาจฉลาดสามารถแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้ามันไม่ได้มีความพยายาม ที่จะต่อสู้กับความยากลำบากหนักเหนื่อย ในระยะยาวมันก็จะแพ้ไง เสาร์กับอาทิตย์มีครบทุกอย่างเลย แต่ในขณะที่ดำเนินชีวิตไปนั้นนะ จะเป็น สองส่วนนะ ส่วนแรกมันก็จะดำเนินชีวิตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มัน สามัคคีกันดีใช่ไหม ถ้าหากว่า รู้จัก และเข้าใจ แล้วก็พยายามที่จะ ทำให้มันดีที่สุดอ่ะ มันก็จะ ต้องเจอกับอุปสรรคที่ มันเป็นคุณสมบัติติดตัวคือเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วว่าความเป็นธาตุไฟของ แต่ละคนน่ะ มันทำให้สรุปอะไรอ่ะเร็ว ตัดสินใจอะไรแบบด่วนจน ไม่ทัน จะได้ไตร่ตรองมากนักเช่น ถ้าเกิดอะไรขึ้นอาทิตย์อาจจะมองว่า เราจะ หันหลังให้กับ วันเสาร์เลยนะ เราสรุปแล้วว่าจะ มีแผนชีวิตแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ ไม่สนใจคนที่ คิดไม่ทันเรา ไปคนเดียวก็ได้ ไปหาดาบหน้าก็ได้ทำนองเนี้ย ส่วนวันเสาร์ ก็จะไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึก วันเสาร์จะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าไม่พอใจกัน ก็จะพยายามเก็บ พยายามไม่พูด เพราะว่า เป็นคนที่ไม่ถนัดในการแสดงความรู้สึกมากนักแต่ ถ้าเมื่อไหร่ที่วันเสาร์อะ เก็บมามากๆเข้าอะ มาเข้ามาเข้ามาเข้า มันก็จะ รอวันที่จะระเบิดออกมา จนถึงขั้นที่ มองหน้ากันไม่ติด ถึงขั้นที่ ชีวิตนี้เนี่ย จะ จงเกลียดจงชังกันจนแบบ ถ้าเป็นโบราณเขาบอกไม่ไปเผาผีกันเลยอะไรทำนองเนี้ย <coughs> อย่าเพิ่งไปถึงจุดนั้นใครที่ฟังอาจารย์อยู่ถ้าหากว่าเกิดเสาร์ กับอาทิตย์และเป็นคู่รักกันนะ พยายามอย่างนี้หาเวลา ช่วงหนึ่งของในทุกๆวันนะ คุยกันแบบสบายๆอัปเดตกันหน่อยว่าอ๋อตอนเนี้ย แผนการงานการใช้ชีวิต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นอย่างไรบ้างไม่ต้องพยายามคิดว่า จะต้องเป็นทางการเป็นอะไรมากนะแต่คิดว่าอ๋ออาจารย์บอกว่าสอนว่าให้มี โอกาสที่จะได้พูดคุยกัน ทำให้เกิดความสามัคคีกันดีแล้วอะไรที่มัน รู้สึกว่าอย่างที่จะด่วนสรุปนี่ใช่ไหมอ๋อก็จะได้ เข้าใจแล้วก็ไม่ด่วนสรุปหรือลงมือตัดสินใจทำไป ส่วนเสา พอได้เคลียร์ใจหรือไม่มีอะไรคาราคาซัง ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บเพื่อรอวันระเบิดไง ใช่ป่ะอาจารย์ไม่ได้บอกว่า จะต้องมานั่ง เคลียร์ใจกันทุกวันแต่ว่าบางทีการคุยสัพเพเหระการพูดถึงเรื่อง บางเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตในแต่ละวันเนี่ย มันอาจจะเชื่อมโยงไปถึงสิ่งที่ มันคาอยู่ในใจแล้วได้รับคำตอบเองโดยที่ไม่ต้องมาถามไงเพราะบางทีอ่ะ <coughs> คำตอบในหลายๆเรื่องคำ ตอบของความรู้สึกความ สัมพันธ์หรือความรู้สึกนึกคิดน่ะที่อยู่ข้างในลึกๆอ่ะมันออกมาจากการเล่าเรื่องผ่าน เรื่องอื่นๆที่มัน อยู่แวดล้อมก็มีนะไม่จำเป็นต้องไปถามมันตรงๆใช่ไหมดังนั้นมันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่ เราอ่ะจะลดทอนสิ่งที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังให้มัน ไม่เกิดขึ้นใหม่ สสางของเก่ามันก็เปรียบเสมือนการทำความสะอาดบ้านนะ พอบ้าน มันถูกเคลียร์ขยะออกไปมันก็น่าอยู่ความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันเมื่อไม่มีอะไรที่รู้สึกค้างคาของเก่าไม่มีอะไรที่ไปกระตุ้นให้ของใหม่มีความรู้สึก รุ่มร้อนใช่ไหม มันก็จะไม่มีพื้นที่ของ อะไรของความร้อนรนอยู่ข้างในมันก็จะเหลือแต่ ความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะสร้างตัวสร้างครอบครัวกันไปนั่นแหละ ดังนั้นการพูดกันทุกวัน ในสภาวะอารมณ์ที่สบายๆถึงเรื่องทั่วไป มันจะเชื่อมโยงไปถึงอะไรนะ การที่ได้เคลียร์ใจกันโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องตั้งใจ มันดูเหมือนกับไม่มีอะไรแต่ว่ามันมีคุณค่านะอยากให้ลองทำดู ส่วน เรื่องของการที่จะเสริมดวงความรัก ให้มีความสามัคคีกันดีหนึ่งละ ให้ ร่วมด้วยช่วยกันทำมาหากินอีกหนึ่งละก็สามารถทำได้ ถ้าเป็นระดับชั้นต้นนะผูกดวงชะตาชั้นต้นก็ใช้ยันมหาเศรษฐี ส่งชื่อสกุลให้อาจารย์ก็พอละ การทำยันมหาเศรษฐีทำให้สามัคคีกันดี ร่วมด้วยช่วยกันนะทำมาหากิน สำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจว่าระยะยาวจะได้หรือเปล่าใช่ไหม แต่ถ้าใครที่รู้สึกมั่นใจแล้วคนนี้เป็นคนที่เราจะอยู่ด้วยกันในระยะยาวจนแก่จนเฒ่าเลยอย่างน้อยสุดเราก็มีความตั้งใจเป็นทุนเดิมเนี่ย ก็ให้ผูกดวงชะตาในระดับสูงวิธีการผูกดวงชะตาระดับสูงคือให้เราส่งชื่อสกุลวันเดือนปีถ้ารู้เวลาเกิดก็ส่งมาด้วย อาจารย์จะทำการลงชื่อสกุลวันเดือนปีเวลาเกิดในกะลาตาเดียวคู่รักซึ่งจะเป็นสิ่งที่เสริมดวงและยกดวงขึ้นไปเหนือคนอื่นพอดวงชะตาถูกยกขึ้นไปคนอื่นจะสอดแทรกหรือเอื้อมมาไม่ถึงและเวลาที่ดวงจะตก ก็ จะรอดพ้นจากการดวงตกดวงของแต่ละคนจะค้ำคูณแล้วก็ยกแล้วก็ชูกันทำให้ความรักความสามัคคีความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็ความมีชีวิตที่ดีนะบังเกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่ายดังนั้นเลือกเองนะอยากเสริมชั้นต้นอยากเสริมชั้นสูงแจ้งอาจารย์ได้อาจารย์จะคอยดูแลขอให้ความรักมีความสุข